ดีครับพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนครับพี่น้องมือนี้พามาเบิงธุรกิจครอบครัวนะครับผมธุรกิจใหม่แห่งใหม่นะครับผมของครอบครัวตระกูลของพวกเราเองนะครับผมซึ่งก็อย่างที่บอกว่าติดตามมาตอนนี้มาอยู่ขอนแก่นก็ผุดมาหลากหลายธุรกิจนะครับผมล่าสุดโกกิเบอรี่เปิดคลินิกใหม่ครับพี่น้องคลินิกเสริมความงามครับพี่น้องโกกิเบอรี่น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นตัดสินใจเปิดคลินิกซุ่มซ้อมในการเปิดเนี่ยมาหลายเคิงปีไปแล้วพี่น้องในการเตรียมหมอเตรียมแพทย์เตรียมทีมผู้เชี่ยวชาญทางด้านคลินิกพี่น้องคลินิกเพื่อนนี่สิมีอย่างแน่พี่น้อง มี ดูแลผิวหน้าความสวยภายนอกมีฉีดนะครับผมโบทงโบท็อกฟิลเลอร์อะไรอย่างนี้พี่น้องนะครับผมแต่ยังไม่มีศัลยกรรมนะครับผมมีเพียงแค่ดูแลพวกใครหน้าใหญ่ใครสิวฝ้ากระจุดด่างดำผิวคล้ำอยากเติมวิตามินผิวอ่าอยากเติมเขาเรียกว่าอะไรร่างกายฟื้นฟูพักผ่อนน้อยก็มีหมดทุกอย่างเลยเกี่ยวกับผิวกับร่างกายพวกวิตามินต่างๆนะครับผิวหน้าทรีทเมนต์ต่างๆก็มีครบจบที่นี่เลยนะครับผมที่นี่คือ The Aura Clinic เออคุณโกกีพันตัง The Aura Clinic อืมสิเปิดวันที่เจ็ดนี้ครับพี่น้องจะเปิดวันที่เจ็ดนี้วันแรกอย่างเป็นทางการมีพิธีทำบุญนะครับผมทำบุญแล้วก็เขาเอ่ยว่าทำบุญบวงสรวงพี่น้องเออเปิดเอาเรื่องเอาใช่เจ็ดพฤศจิกายนนี้นะครับผมที่นี่เลยนะครับผมอันนี้เขาเรียกว่าซอยอะไรซอยสุนทีไหมร้านเขาเรียกว่า
มันเป็นซอยอะไรมันเป็นซอยย่อยลงมา
ซอยย่อยลงมาถ้าอันนี้เป็นเทศบาลเนาะใช่ไหมเขาเรียกอะไร
ใช่ มันอยู่ตรงข้ามกับไอเนี่ยอะไรนะตึก
ภูแมนเนี่ย
ปูแมนเนี่ย
อันนี้โรงแรมภูแมนนะ โรงแรมภูแมนแต่ search ก็น่าจะขึ้นมั้ง search ใน
ขึ้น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 ครับตัวนี้ขึ้น
Google เออ search ว่า The The Aura Clinic
ใช่
เออ The Aura Medical Clinic ครับพี่น้อง
ใช่
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูภายในว่าเป็นยังไงคือคลินิกอันเนี้ยโกกีเพิ่นตั้งใจพี่น้องเพิ่นตั้งใจในการเปิดเพิ่นมาความสวยความงามชอบความสวยความงามเป็นที่ตั้งอยู่แล้วเพราะแล้วนี่เลยก็เลยตั้งชื่อว่า The The Aura ก็เป็นความออร่าเป็นความผ่องใสนะครับผมซึ่งสีเพิ่นให้เป็นสีโทนนี้พี่น้องเพิ่นทำเป็นสีโทนนี้นะครับผมไม่อย่างล่ะเพิ่นคือว่างดเรี่ยอะไรงดบริจาคทุกชนิด ว่าสิมาเรียไล่คลินิกอยู่เปิดเจ็ดนี้นะครับผมใครมาร่วมงานก็จะมีพวกไม่ว่าจะเป็นอาหารรับเคียงรับแขกแบบเกี่ยวกับพวกเวลาแบบ เอฟ ซี มาร่วมทำบุญนะครับผม เปลี่ยนเกือบกันพี่น้อง เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะครับผมคลินิกใหม่ พี่น้องช่วงนี้บอกตรงห่วงด้วยทำไมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หน้าออร่าจังทำไมบอสบิ๊กหน้าออร่าจังเพราะว่านี่ไง The Aura Clinic เออเพิ่นเปิดซูมือได้นี่เปิดซูมือเห็นว่านี่เปิดทุกวันทำการทุกวันเห็นว่านี่เปิดโลด มาจากคลิปผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มีส่วนลดทุกคลิปเออเดี๋ยวไปดูกันข้างในเป็นไงนะครับผมแท้แดนสวัสดีครับอุ้ยบรรยากาศอกโถงมากใหญ่มากนึกว่าโรงแรมคลินิกน้องโกกีไม่ไปซุ่มซ้อมเฮ็ดอะไรถึงพี่น้องตั้งโดดตั้งน่านคอยกับจอบพระเบิงอยู่เหลืออยู่อันนี้โซนสอบถามรักษาค่าพยาบาลสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้คลินิกเราชื่อว่าอะไรนะฮะ
The Aura Medical Clinic ค่ะ
The Aura The Aura Medical Clinic โอ้ยเดี๋ยวดัดลิ้นภาษาอังกฤษก่อน สวยตั้งแต่ต้อนรับทางเข้าแล้วเพราะฉะนั้นแล้วฝั่งนี้เป็นอะไรครับนี่โซนนั่งโซฟาสีขาวละมุนนีพี่น้องบอกเลยว่าเข้ามาแล้วกลิ่นดีมากรู้สึกถึงความปลอดภัยในชีวิตและรู้สึกถึงความสวยงามในชีวิตพี่น้องเพราะอย่างที่เข้ามาคลินิกเนาะเขามากตอนสวยงามผู้ใดหนาโยนหนาย่านหนาเหี่ยวหนาบ่มี เคยหนาบ่ออร่าใครอยากออร่าต้องมาที่ดีออร่าเพราะฉะนั้นแล้วที่นี่คือตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากเติมเสริมแต่งตอนนี้เราจะไม่มีศัลยกรรมเนาะเรามีแค่แบบฉีดทิทมงทิทเมนต์เพราะฉะนั้นแล้วเราไปดูกันเถอะอันนี้คืออะไรฮะทุกคน อันนี้คือตู้ยาของเราใช่ไหมฮะ ที่
ตู้โชว์
ตู้โชว์
ใช่
ตัวตัวย่างยาป่ะครับนี่
ใช่ค่ะจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในคลินิกของเรานะคะ
โอ
สามารถตรวจสอบได้เลยค่ะ
้ คืออันนี้คือเราใช้ที่นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่
อืมแต่ละอย่างกับละอย่างนะพี่น้องพูดนะนี่นี่นี่คอยกระบุ้งหรออย่างคืออีกอย่างแต่ว่า
ค่ะ ขนมกับมี่ให้กินฟรีได้ค่ะบอส
ข้างๆเหรอฮะ โอ้โห
มีขนมด้วย
ขนมข้างๆอันนี้พนักงานก็ยืนรอต้อนรับแล้วมันเราเปิดวันที่เจ็ดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เจ็ดนี้สิบโมงเป็นต้นไปนะครับผมก็ใครที่อยากมาก็ มาเลยเพราะว่าเราเปิดทางการแต่ในช่วงนี้เรากำลังรันระบบคลินิกอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยเรียลลิตี้โชว์มาก กระจกเปียซ้อมเต้นมากใครมาที่นี่สามารถซ้อมเต้นระหว่างรอเข้าคลินิกได้นะครับผมซ้อมเต้นเพลงต่างๆแท้แดนอันนี้คือ
ห้องทรีทเมนต์
ห้องทรีทเมนต์ ห้องทรีทเมนต์พี่น้องเออ จะเป็นเตียงเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกดูสิทุกคนล็อกหนึ่งล็อกสองล็อกสามทรีทเมนต์นี่คือมีอะไรบ้างแบบทำอะไรบ้าง
เป็นเอ่อนวดหน้า
นวดหน้า
ใช่ค่ะ
เอาเกี่ยวกับผิวหน้าเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเป็นแบบกับผิวหน้าโดยตรงเลยแล้วก็มีเป็นแบบเลเซอร์ด้วย
อ๋อ อ๋อเลเซอร์ผิวหน้าผิวหน้า
ใช่
สำหรับคนหน้าเหี่ยวหน้ายานหน้าบ่ตึงพี่น้อง ข่อยมาลองเห็ดกระมูแล้ววันนั้นผมไลฟ์สดไปแล้วมาไลฟ์ทำก่อนเพื่อนเลยลองเครื่องก่อนเพื่อนเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมทุกคนต้องมาลองดูมีโปรส่วนลดเยอะมากนะครับ
แล้วก็จะมีชั้นสองด้วยนะคะจะเป็นห้องคุณหมอ
ชั้นสอง ไปดูเลยไหมครับ
ได้ค่ะ
ไปเลยครับผม ห้องคุณหมอว้ายคุณหมอคุณหมอบ้านม่านป่ะเนี่ย เอาเขามีรองเท้าให้ใส่แต่ว่าไม่ใส่รองเท้ามาหมอ
ใช่ค่ะ
ก็ก็ก็คุณหมอมาไปนอจึ๊บ ว้าวห้องคุณหมอพี่น้อง ฮึบ เอาปิดใครแล้ว ปรึกษาคุณหมอก็มาห้องนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นห้อง จืดๆหรอ
เป็นเอ่อห้องฉีด หน้าค่ะพวกฟิลเลอร์โบท็อกเนี่ยค่ะก็คือจะทำหัตถการห้องนี้เลยค่ะ
อืม อ๋อ ฟิลเลอร์โบท็อก
ใช่
จิ้มคือห้องนี้แต่ข้างล่างคือห้องแบบว่าทรีทเมนต์เฉยๆใช่ไหม
ใช่ เป็นทรีทเมนต์หน้าคือผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแบบรักษาสิวอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม อืม
ใช่ค่ะ
สุดยอดเลยทุกคน ตัวคุณหมอ ตัว doc a doctor tabber อันนี้ที่นั่งรอ
ใช่ค่ะ
เจ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับผมฝากด้วย The The Aura Medical Clinic นะครับผมเป็นคลินิกเสริมความงาม ที่ทุกคนต้องมาเสริมความงาม ใครอยากสวยมาที่ The Aura Medical Clinic นะครับ เจ็ด พฤศจิกายนนี้เจอกันจ้า support มาลงให้กับทาง เอฟ ซี ที่มาแบบว่าร่วมเปิดคลินิกแสดงความยินดีกับน้องโกกิด้วยนะครับ ผมวันที่ เจ็ด นี้ เพื่อจะมีเต็นท์กลางข้างหน้าพี่น้องกันแดด Food support เอฟ ซี ลงได้นะครับ แต่ว่าผมก็จะมีหนึ่งคันเป็นรถน้ำคันใหญ่เลยนะครับ ผมจอดเลี้ยงทีมงานคลินิกเรานะครับ โอเค แล้วเจอกัน เจ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับ ผมอย่าลืมมาแสดงความยินดีกับน้องโกกิด้วยนะครับ ผมเจอกันจ้า ไปไปใส่ปะไปหันนะฮะไปเอาเด้อ